สวัสดีค่ะ ทางช่องของเรามีลักษณะท้องฟ้าที่ชอบ สี่ แบบ บ่งบอกความเป็นตัวตนที่แท้จริงของท่านมาให้ชมนะคะ มีเวลาให้ชมภาพ สิบห้า วินาที แล้วเลือกภาพไว้ในใจนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบภาพไหนกันเอ่ย มาร่วมเล่นแบบทดสอบ ทำนายใจ ทายนิสัย จากท้องฟ้าที่ชอบกันค่ะ หนึ่ง ท้องฟ้าหมายเลขหนึ่ง เป็นท้องฟ้ายามรุ่งอรุณ คือท้องฟ้าแบบที่คุณชื่นชอบมากที่สุด แปลว่า คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีพลังบวกล้นเหลือ ด้วยเหตุนี้ คุณจึงไม่ค่อยยอมคน ไม่ยกธงขาวยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆค่ะ สอง ท้องฟ้าหมายเลขสอง คือท้องฟ้ายามกลางวัน คือท้องฟ้าแบบที่คุณชอบมากที่สุด แปลว่า คุณเป็นคนมีเหตุผล เป็นผู้ใหญ่ตามอายุ บุคลิกภายนอกดูเหมือนยอมคน แต่จริงๆแล้วเป็นคนไม่ยอมใคร รักความถูกต้อง เกลียดคนโกหก สาม ท้องฟ้าหมายเลขสาม ท้องฟ้ายามสายัณห์ หากคุณเป็นคนที่ชอบท้องฟ้าแบบนี้ แปลว่า คุณเป็นคนสองอารมณ์ คือ ยามดีก็ดีใจหาย ยามร้ายยิ่งกว่าปฐพีพิโรธ เนื่องด้วยเนื้อแท้คุณเป็นคนรักแรง เกลียดแรง เวลาให้ใจใครจะให้เต็มร้อย ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับ แต่น่าแปลกมากที่ส่วนใหญ่ คุณจะยอมคน และจริงๆแล้วไม่ได้ยอมแบบพ่ายแพ้หรอก ประมาณว่าชีวิตเราไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว อยากทำอะไรก็ทำไม่สนใจ สี่ ท้องฟ้าหมายเลขสี่ ท้องฟ้ายามค่ำคืน คือท้องฟ้าแบบที่คุณชื่นชอบมากที่สุด แปลว่า คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดอ่อนโยน คนที่ไม่รู้จักมักมองคุณว่าเป็นคนหยิ่ง จริงๆแล้วคุณรักความสงบมาก